ครับ สวัสดีครับ ผมครูเป่านะครับ วันนี้จะมาเปลี่ยนสายกีตาร์ให้ดูนะครับ ก็มาดูว่าเวลาเราเปลี่ยนสายกีตาร์นะครับ เราจะต้องอะไรยังไงบ้างนะครับ ทีนี้เจ้าตัวนี้นะครับก็เป็นกีตาร์ Taylor นะครับ แล้วก็สายก็เริ่มเก่าละ อันนี้เซตอง setup อะไร วันนี้ยังไม่ได้พูดถึง setup นะครับ เฉพาะสายอย่างเดียว ก็สายของมันนะครับ แม้ว่าเนี่ยมันไม่ได้ขาดไม่ได้อะไรนะครับ แต่เราจะเห็นว่าสีของสายนะครับ มันเปลี่ยนไปแล้ว ก็ถึงเวลาได้เลิกที่จะเปลี่ยนแล้วนะครับ จริงๆ ถามว่าเปลี่ยนสายกีตาร์บ่อยแค่ไหนนะครับ ก็จริงๆขึ้นอยู่กับว่า จริงๆเนี่ยมันอายุการของสายเนี่ยมันอยู่ไม่นานนะครับ ประมาณผมว่าอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะเริ่มสายตายแล้ว บางทีเวลาเขาเข้าห้องอัดนะครับ ก็จะเปลี่ยนสายทุกๆ ครั้งเลย เพราะว่าจริงๆเสียงที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือเสียงที่สมมุติเราเปลี่ยนสายตอนนี้ใช่ไหมครับ ก็เนี่ยอย่างคืนนี้เนี่ยก็น่าจะได้เสียงที่ดีที่สุด หรือว่าหลังจากเปลี่ยนสายแล้วก็มีการนวดสายนะครับ ก็จะได้เสียงที่ดีที่สุดแล้ว แต่โอเคเราไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยขนาดนั้นนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เปลืองตังค์นะฮะโอเค นี่นะครับก็พอได้มาอย่างนี้นะครับ เราก็คลายสายก่อน นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ที่ที่เอามาใช้ในการเปลี่ยนสายนะครับ ก็มีเพียบเลยนะครับ มีตัวหมุน ก็มีทำความสะอาด มี lemon oil นะครับ สายก็พอโปร่งเนี่ยผมก็ใช้เบอร์ สิบเอ็ด นะครับอ่าทีนี้ในในส่วนของสายกีตาร์เนี่ย บางคนพยายามหาสายกีตาร์ที่ไม่เจ็บนิ้วนะครับ อันนี้พูดถึงในกรณีกีตาร์โปร่งนะ มันไม่มีนะครับ ซึ่งถ้าเบอร์เก้าเนี่ยโอเค อาจจะไม่ค่อยเจ็บนิ้วเท่าไหร่ แต่ว่า ไม่เจ็บนิ้วแต่ว่าเสียงมันก็จะหายไปนะครับ ย่านเบสย่านอะไรเหล่านี้ ซึ่งในกีตาร์โปร่งเนี่ยถ้าเกิดติดมากับกีตาร์นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเบอร์สิบ ถ้าอยากได้เสียงที่ใหญ่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็อาจจะเป็น สิบสอง เลยก็ได้นะครับ แต่ว่าก็จะแลกกับเจ็บนิ้วหน่อยนึงแต่ว่าก็จะได้เสียงที่ นะครับ เสียงที่มีเบสมีอะไรมากขึ้นนะครับ ก็ครบทุกย่าน นะครับ อันนี้ก็หมุน หรือถ้าเราไม่มีนะครับ ก็หมุนกับมือก็ได้ อย่างแรกก็คลายสายก่อนนะครับ อันนี้ผมก็จะมีพวกเครื่องทุ่นแรงนะครับ มาช่วย ก็จะช่วยประหยัดเวลาไปได้นะครับอันนี้ก็ส่วนใหญ่ก็คือสายมันไม่ใช้อยู่แล้วนะครับอ่าตัวนี้ก็จะมีตัว ตัวเหมือนเป็นตัวงัดนะครับ ไว้คอยงัดตัวพวกหมุดกีตาร์พวกนี้นะครับ อ่าเนี่ยนะครับ ก็จะง่ายหน่อย ดึงเองเนี่ยบางทีไม่ค่อยออกนะครับ ถ้ามีอุปกรณ์ช่วยก็ทำงานไวขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือคลายสายไปประมาณหนึ่งนะครับอ่า อย่าเอาออกตอนสายตึงนะครับ อันนี้อาจจะมีดีดเข้าหน้าได้ หรือถ้าไม่เริ่มดึงไม่ออกนะครับเอามือสอดเข้าไปในในซาโฮตัวนี้แล้วมันจะมีเราจะสัมผัสตัวหมุดได้นะครับก็ดันขึ้นมา ก็ได้เหมือนกันนะครับ นี่นะครับก็รื้อสายออกมาเรียบร้อยนะครับ อ่าของผมเพื่อความรวดเร็วเนี่ยผมก็จะรื้อแบบนี้นะครับเพราะว่ามันก็จะทำให้ ง่ายนะครับ อืมโอเคนี่นะครับ แล้วก็เริ่มทำความสะอาดนะครับอันนี้ lemon oil นะครับส่วนใหญ่ก็จะใช้ที่ ที่ตัวคอกีตาร์นะครับ อันนี้มีวิธีทำให้เร็วนะครับเร็วมากๆนะครับ ก็คือไปทำที่ร้านนะครับไม่ต้องทำเอง อ่าที่ร้านเนี่ยเขาก็จะดูแลให้อย่างดีนะครับ อันนี้ก็จะทำให้ไม้ได้ความชุ่มชื้นนะครับแล้วก็ เราก็ เช็ดเช็ดเช็ดนะครับทำความสะอาดนี่พอดีพรุ่งนี้จะมีงานพอดีนะครับก็เลยได้เลิกเปลี่ยนสายกีตาร์พอดีก็เลยทำคลิปซะเลยนะครับส่วนตัวของมันนะครับก็เป็นอีก อีกอันนึงนะครับจะคนละตัวกับ lemon oil นะครับ อันนี้ก็ฉีดไปบนผ้าก็ได้นะครับอ่าถ้าไม่ชัวร์บางคนก็แบบโอ้ฉีดบนบนไม้เลยก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ แน่โอเค เช็ดเช็ดเช็ดครับเช็ดคร่าวๆครับ เจ้าตัวนี้หลุดได้นะครับ เป็นสะพานสายนะครับหรือว่าตัวบริดนั่นเอง ไม่ต้องตกใจนะครับตัวนี้ก็หลุดได้เหมือนกันนะครับ มันก็เปลี่ยนได้บางทีก็ติดกาวติดอะไรอย่างนี้นะครับนี่ไม่นะอันนี้ของ Taylor เนี่ยมันจะพิเศษคือขันคอเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะครับแต่ว่ากีตาร์ส่วนใหญ่ขันคอจะอยู่ด้านนี้ นะครับก็จะมีอยู่สองด้าน แต่นี้เดี๋ยวเราใส่สายก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไป set up ขันคออะไรกันโอเคสายนี่นะครับปลอมกันเยอะเหลือเกินนะครับ D'Addario ก็ระมัดระวังกันนะครับถ้าซื้อถ้าเป็นร้านค้านะครับก็พอเชื่อได้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นไม่รู้ใครเนี่ยก็ เสี่ยงสายปลอมสูงนะครับอ่าอันนี้ของแท้แน่นอนนะครับที่ร้านไม่ ไม่ได้เอาของปลอมมาขายนะครับ เออแล้วร้านไหนเขาจะบอกแล้วนะว่าเขาเอาของปลอมมาขาย ก็ระวังนะครับซื้อร้านตัวแทนดีกว่านะครับอย่าไปอิงว่าแบบสายนี้แล้วก็ราคาถูกราคามันจะอยู่ก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับบางเว็บก็หนึ่งร้อยแปดสิบอะไรเงี้ยแต่ถ้าไปเจอหนึ่งร้อยห้าสิบอย่างเงี้ยราคาถูกเวอร์ๆเนี่ยก็ให้รู้ไว้ก่อนเลยว่าปลอมนะครับอันนี้เขาก็จะบอกนะครับมาเป็นถ้าตัวสี สีแดงๆแบบนี้นะครับเขาจะบอกเป็นตัวหมุดของมันนะครับว่าเป็นสีอะไรเป็นสายอะไรนะครับถ้าเรามีอย่างน้อยต้องต้องมีความรู้นิดนึงนะว่าสายที่หนึ่งอยู่ด้านล่างอย่างนี้นะครับสายที่หนึ่งสายที่สองสายที่สามสายที่สี่สายที่ห้าสายที่หกนะครับอ่าแล้วก็สายที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเส้นที่เล็กที่สุดนะครับสายหกนี่ก็จะเป็นเส้นที่ใหญ่ที่สุดเพราะว่ามันห่อรวมกันมานะครับพอแกะปุ๊บเนี่ย นี่พอแกะปุ๊บนะครับก็จะ เนี่ยครับมันก็จะมีเป็นสีสีเหมือนที่เขาบอกเอาไว้นะครับเขาไกด์เอาไว้ บางทีก็ดูก็ดีนะครับเพื่อความชัวร์นะครับแล้วก็จะสังเกตว่าสายใหม่ๆเนี่ยก็จะ เป็นไงครับมันก็จะแบบโอ้สีสันสวยงามนะครับ คือถ้าสายเก่าเนี่ยไอตัวนี้นะครับเนี่ยครับสายหนึ่งสายสองเนี่ยก็จะดำแล้วนะครับอ่าตัวนี้จากสีทองเนี่ยก็เริ่มไม่ทองแล้วนะครับเริ่มแบบเปลี่ยนสีแล้วโอเคเราใส่สายไหนก่อนก็ได้นะครับ อ่าอันนี้ผมหยิบมาเนี่ยก็จะเป็นสายห้ากับสายหกนะครับ ใช่แล้วสีแดงนะครับก็ดูจากสีตรงนี้ ห้ากับหกนะครับเป็นสีแดงกับสีบาส ก็เพื่อความชัวร์อย่างที่บอกนะครับเราก็ใส่ไว้ก่อนเลย สีแดงสายห้า สีทองสายหกนะครับเอาหมุดมาใส่ไว้ก็ได้ นะครับหมุดมาใส่ไว้ทีนี้เวลาใส่หมุดตรงนี้นะครับอ่ามันจะมี มันจะมีอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะมีเหมือนเป็นเนี่ยครับที่พันไว้รอบๆอันนี้นะครับเป็นแง่งอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเอาไว้แบบว่าเวลาใส่ลงไปอย่างนี้นะครับก็กดไว้ให้ดีๆนะครับ ให้ตัวนี้มันคอยลังกันเอาไว้นะครับมันจะดึงเอาไว้ภาพข้างในนะครับเวลามันใส่เนี่ยมันจะลงไปอย่างนี้นะครับ มันจะคอยลังกันอยู่นิดนึงนะครับทีนี้เวลาใส่ก็ ดูดีๆนะครับอ่าตัวนี้หัวตัวนี้มันจะโผล่ขึ้นมานิดนึงนะครับ ทุกสายเลยนะครับจะมีตัวนี้เนี่ยครับมันก็จะเหมือนกับว่าลงล็อกพอดี ถ้าไม่งั้นมันก็จะเด้งขึ้นมาได้นะครับตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันอันนี้แบบสอนอย่างละเอียดเลยนะแบบว่าไปลองทำดูได้นะครับ อ่านี่นะครับ เวลาใส่ลงไปนะครับก็ให้แง่งตัวนี้นะครับ ไม่ต้องแบบว่าใส่ลึกเข้าไปอย่างนี้นะครับแล้วก็ค่อยใส่อย่างเงี้ยอันนี้ก็อันตรายนิดนึงนะแต่ว่าก็ต้องดึงนะครับดึงขึ้นมาได้ดึงจนมันเจอตัวนี้นะครับ อ่าเมื่อก่อนผมก็ใส่ไปหมดเหมือนกันแล้วค่อยดึง อ่านี่นะครับสายมันก็จะแน่นประมาณนึงนะครับ ลองดึงอย่างนี้ได้สายต่อไปนะครับมันก็เขียนไว้แล้วว่าสีเขียวกับสีสีดำเนาะสีดำก็จะเป็นสายสี่นะครับ ไปลองเปลี่ยนกันเองดูนะครับกีตาร์ของเราเราต้องลองเปลี่ยนดูสักครั้งในชีวิตนะฮะ ส่วนเปลี่ยนเร็วที่สุดสะดวกที่สุดอุปกรณ์ครบนะครับก็เปลี่ยนที่ร้านนะฮะร้าน set up ให้ด้วย คุ้มค่ามากนี่ได้อย่างนี้แล้วนะครับผมก็จะเอามาใส่ด้านนี้ นะครับใส่ด้านนี้ อันนี้ปกติบางทีก็จะวางบนโต๊ะนะครับแต่ว่าอันนี้มาวางให้เห็นนะครับเพราะว่าบางที เดี๋ยวบางคนแบบโอ้พอวางบนโต๊ะช่างโต๊ะอะไรนะครับที่บ้านไม่มีนะครับ อันนี้นะครับก็ใส่สายเข้าไป อันนี้นะครับก็ถอยมาประมาณ หนึ่งเฟตเนาะอ่านะครับ ถอยมาเนี่ยดึงให้ตึงนี้ก่อนนะครับ อ่า แล้วก็พอจับปุ๊บนะครับแล้วเราก็ถอยมานะครับ ถอยมาจากตรงนี้นะครับแหมเนี่ยครับจับเอานิ้วผมตรงนี้ก็ได้นะครับเนี่ยพอสุดนี้ปุ๊บก็ดึงกลับมานะครับเนี่ยประมาณนี้ แหมได้ปุ๊บผมก็หักเลยนะครับ หักเจ้าตัวนี้โอเค แล้วก็นี่นะครับ จะเอาไว้ข้างใต้อย่างนี้ก็ได้นะครับตรงนี้มันจะซับซ้อนนิดนึงนะมีหลายสูตรนะเอาสูตรไหนก็ได้ให้สายมันพันให้อยู่นะครับแต่ของผมเนี่ยจะชอบทำอย่างนี้ สายหนึ่ง สอง สามนะครับจะอยู่นี่อันนี้สี่ ห้า หกนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกทีนี้สายหนึ่ง สอง สามเนี่ยมันจะต่างกันที่ว่าเราถอยตัวนี้มาเฟดครึ่งนะครับอ่าเนี่ยเราก็ให้ตึงประมาณนี้ก่อน แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับจับมานะครับถอยมาประมาณหนึ่งเฟดเฟดครึ่งนะครับประมาณนี้ นี่นะครับประมาณนี้ประมาณนี้ อันนี้จะปล่อยไว้ลุงลังเท่ๆอย่างนี้ก็ได้นะหรือบางคนจะม้วนก็ได้แต่เดี๋ยวเราตัดออกนะครับอยู่ที่บ้านบางทีอาจจะไม่มีอุปกรณ์ตัดอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้ก็เป็นครีมตัดลวดก็ใช้ได้นะครับ หรือบางคนก็หักเอาจากตรงนี้เลยนะครับ นี่นี่ก็ได้ประมาณหนึ่งแล้วนะนี่ไงหมุดที่ผมบอกนะครับ ถ้าบางทีมันไม่ตรงอันนี้เนี่ยมันก็จะเริ่มมันจะหลุดออกมาได้นะครับ อันนี้ก็กดลงไปนะครับ ระวังนิดนึงเนาะ อ่าโอเค นะครับ อ่า อันนี้เราหมุนกับมือก็ได้นะครับสายมันก็จะต้องมีการนวดนิดนึงนะครับอ่านวดสายเนี่ยก็กดกดลงไปหรือว่าอะไรอย่างนี้แล้วก็ตั้งสายให้ตรงนะครับอันนี้เจ้าตัวนี้มันดีอย่างหนึ่งก็คือว่ามันตั้งสายได้ด้วยนะครับแล้วก็มันหมุนได้ด้วยนอกจากหมุนแล้วมันยังตั้งสายได้อีก นะครับอ่าเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปตามชื่อสายนะครับอ่าสายที่ หก อี นะครับ ก็ลองหมุนดูนะครับ เข้าห้องอัดเสียงด้วยนะครับก็นี้ก็ประมาณนึงแล้วนะครับเปลี่ยนสายแล้วก็ นวดไปอย่างที่บอกนะครับ เมื่อกี้เราตั้งประมาณสามรอบแล้วนะครับ นะก็ขอดทาบเลยนะครับ เพื่อว่าจะได้ดีดทุกสายนะครับ อืมนะครับ ก็ปกติที่เราเห็นกีตาร์นะครับที่เขาบางทีปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้เนี่ยก็คือเปลี่ยนสายบ่อยนะครับ ก็เลยแบบอืม นี่นะครับก็ยังเพี้ยนพอดีดไปเรื่อยๆมันก็จะเพี้ยนนิดนึง โอเคประมาณนี้ทีนี้เจ้าตัวพวกนี้นะครับก็มาตัดก็ได้นะครับหรือว่า ใช้หักเอาอย่างนี้ก็ได้นะ ใช้ครีมตัดก็ได้นะครับได้หมดแต่ว่าหักนี้น่าจะนานนะครับ ผมก็ใช้ครีมตัดนะครับ โอเคเรียบร้อยครับ ก็อย่าพาพึ่งไปออกงานอะไรก่อนนะครับก็นวดสายไปสักระยะหนึ่งก่อนลองเล่นดูนะครับ นี่ก็ใช้เวลากันไปประมาณครึ่งชั่วโมงได้เนาะ ครึ่งชั่วโมงนะครับในการเปลี่ยนสายนะครับก็ประมาณนี้ก็ไปเปลี่ยนที่ร้านนะครับเร็วที่สุดนะครับเดี๋ยวเราก็เอากีตาร์ไป set up ไปอะไรต่อนะครับก็ฝากเอาไว้นะครับลองเปลี่ยนดูนะครับลองเปลี่ยนกันดูว่าเป็นยังไงบ้างแล้วลองคอมเมนต์บอกมานะครับว่าใช้เวลาไปเท่าไหร่ในการเปลี่ยนสายกีตาร์ครั้งแรกอยากจะรู้เหมือนกันนะครับก็ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากไลค์ด้วยนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe นะครับติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมเองแล้วก็ทีมงานนะครับที่อยู่เบื้องหลังนะครับโอเควันนี้ก็แค่นี้นะครับเป็นในส่วนของทริปในการเปลี่ยนสายกีตาร์นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับโอเคเราพบกันใหม่คลิปหน้านะครับกับความรู้ดีๆฝากติดตามช่อง SMS Music ไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ